นึกว่าจะเสียไปมงกุฎสวยไปครับโอ้โหเจ็ดสิบสามครับมงกุฎสี่ตัวสวยเลยสำหรับในสุดนี้ครับ สวยโอ้โห โอ้โหร้อย โอ้เบิร์ดคำซีว่าว โอเคครับก็กราบสวัสดีมิรักแฟนสลอตทุกท่านทุกคนเลยนะวันนี้อยู่กับผม Roma Channel นะครับอยู่ในเกม Roma เช่นเดิมครับก็ผ่านไปแล้วครับเนาะ ก็เรียบร้อยครับเนาะในคลิปที่แล้วก็โดนแบบนิ่มๆกันเลยทีเดียวครับก็โบนัสมาก็ โอ้โหฟันยังไม่โดนนะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในสูตรนี้จะเป็นยังไงโอเคมาถึงในสูตรของคลิปนี้ครับเป็นสูตรของคุณอานนท์ครับเม้นเข้ามาว่าอ่าทุนหนึ่งร้อยครับ bet สิบจุดห้าครับสลับ กับ bet สิบห้าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบอ่าสุดแน่นอนแอดโจโจโอ้โหก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เวลานี้ที่ผมเล่นก็ประมาณบ่ายโมงครับบ่ายโมงนะบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆนะก็เดี๋ยวดูว่าในสุดนี้จะเป็นยังไงจะรอดไปได้หรือเปล่าแล้วก็เช่นเดิมครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องผมด้วยละกันก็ไม่แนะนำให้เล่นตามชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ซี เอส สอง ซี เอส สาม ซี เอส สี่ ก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยละกันมา สิบจุดห้า ครับสลับกับ bet สิบห้า นะครับทุกคนมาลุยกันเลยครับใน bet สิบจุดห้า ก่อนนะ โอ้โหรอดหรือเปล่าทุนหนึ่งร้อยนะทุกคนนะ สำหรับกับ bet สิบห้าครับ ก็นานๆนะครับจะอ่าคนดูจะส่งสูตรที่โอ้โหแปลกๆมาก็ผมลุ้นขอให้รอด ได้อยู่ครับมาครับคอมโบสาม เบิร์นมา ไม่ได้ครับ free spin โอ้โหลั่นลั่นโอ้โหขอโทษด้วยครับ ลั่นครับ โอ้โหตายแล้วต้องไป bet สิบดิได้อยู่ครับได้เป็นใจกันจากลั่นจะกลายเป็นดีหรือเปล่าแต่ว่าเท่าทุนแล้วตอนนี้ โอ้โหเท่าทุนครับดีครับดี แม่ดีจะไม่ ดี นึกว่าจะเสียไปมงกุฎสวยไปครับโอ้โหเจ็ดสิบสามครับมงกุฎสี่ตัวสวยเลย โอเคมาดีโอ้โหมาครับ ไปครับ bet สิบห้าครับสลับกับ bet สิบจุดห้านะครับสวยโอ้โหตัววาย ว้าสี่สิบครับโลองุ่นครับ เออ ถ้ามาเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่เสียหายครับ สิบจุดห้า ครับ สลับกับ bet สิบห้าครับพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เป็นโล่แล้วก็จ่ายการเต็มไปหกสิบครับ มา ไม่ได้ต่อครับทุกคน เดี๋ยวรู้โอ้โหแล้วจะถึงยอดหรือเปล่าทุกคนสำหรับในสุดนี้ครับ สวยโอ้โห โอ้โหร้อย โอ้เบิร์ดคัมซีวาลครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบ big win แล้วทุกคน โอ้โหสวยจัดครับโอ้โหมงกุฎตัวนี้แต่ว่าไม่เต็มนะครับแต่เมื่อกี้เป็นแจกันเต็มนะครับตัววายอย่างเยอะเลยครับโอเค ก็โอ้โหถึงยอดครับก็ยินดีกับคุณอานนท์ด้วยครับก็รับไปหนึ่งร้อยบาทครับรบกวนทางบัญชีบล็อกของเพจเพื่อรับเงินด้วยแล้วกันเนาะมาต่อสักนิดหนึ่งครับโอ้โหลั่นลืมโอ้โหลืมอีกแล้วทุกคน ผมขออภัยนะจริงๆมันต้องไป bet สิบห้านะครับทุกคน ขออภัยนะครับมันต้องไป bet สิบห้านะ เออมา สิบห้าครับ ตัววายมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัววายมาค่อนข้างที่จะสวยหรูกระจูแมวเลยทีเดียวโอ้โหมาจากการช่องสามครับจากการโล่ได้ด้วยเป็นโล่ครับไปครับคอมโบสอง เบิ้ลมาโล่ครับ ไม่มาครับ ไปสิบห้าครับ สิบจุดห้าครับ ได้เป็นขวาน องุ่นมาเบิ้ลเบิ้ลครับสามช่องไปองุ่นเนี่ย ไม่ได้นะครับ สิบห้าครับใน โอ้โหโล่ไม่เต็มครับ ขวานมาช่องแรกครับขวานดิงดิง ได้ด้วยขวาน มาใจกันมาช่องสามได้ครับใจกัน โอ้โหมาช้าไปครับ มาช้าแต่มานะอะไรประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บ สิบจุดห้า เหมือนเดิมครับทุกคน เดี๋ยวดูครับบิ๊กมือโอ้โหเมื่อกี้คิดว่ามงกุฎเต็มไปแล้วนะไอช็อตที่มาตัววายเยอะๆนะครับ ไปสิบห้าครับ สิบจุดห้าครับ ขวานมา สามช่องรัวๆ โอ้โหไม่มาครับ สิบห้าครับ ได้อยู่เป็นโล่ใจการองุ่นครับ มงกุฎตัววายมาช่องแรกตัดไป ไม่มาครับมงกุฎตัววายนะทุกคน สิบจุดห้าครับก็ได้เรื่อยๆนะ ถ้ามันไม่ดูดยาวๆก็น่าจะ มาเรื่อยๆอยู่นะ ได้เป็นโล่ใจกันครับ สิบจุดห้า ครับ ดูโบนัสคิดว่าจะลงโอเคไปต่อครับในเบ็ดสิบห้า โอ้โห เริ่มแล้วทุกคน เริ่มเข้ามหากรรมการดูดครั้งยิ่งใหญ่แล้วครับ ซูเปอร์เซลดูดไม่ยั้ง จนคลังหมดนะครับ ช่องสามมาเป็นโล่ครับเบิ้ลมา ไม่ได้ครับ สิบจุดห้า ครับ เฮ้ยทีนี้มันจะยาวๆจริงนะทุกคนเนี่ย มันยาวจริงนะ ได้เป็นโล่ครับ องุ่นมาช่องหนึ่งช่องสองเต็มครับ ไม่โอ้โหได้เป็นมงกุฎ โล่มาเอ้ยขวานช่องแรกช่องสาม สวยครับขวานมาเต็มไปครับโอ้โหร้อยยี่คอมโบสาม เบิ้ลมาฟืบโอ้ยไม่ big win อีกแล้วทุกคนครับ ไม่ big win ครับ โอเค พอแล้วดีกว่าครับทุกคนครับไม่ไหวแล้วเนาะก็ตามนั้นก็มีกำไรก็ขอถอยก่อนแล้วกันครับก็เดี๋ยวจะแย่เอาเนาะโอเคก็ก็ขอบคุณคุณอ่าอะไรเนี่ยอานนท์ครับยินดีด้วยเนาะยินดีด้วยรับไปครับหนึ่งร้อยบาทครับรบกวนทั้งมาที่ inbox ของเพจเพื่อรับเงินด้วยแล้วกันโอเคแล้วก็เช่นเดิมครับก่อนจะไปเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วกันก็ไม่แนะนำให้เล่นตามชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ซี เอช สอง ซี เอช สาม ซี เอช สี่ ก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีจ้าโจโจ